สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี เบิดสุขทุกคนครับยินดีต้อนรับพี่น้องไปสู่ทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวอุบลรถไถซิ่งนะครับ เอานะครับหลายคนนะครับ คอมเมนต์มาว่า รีวิวหัว ต่อ control ให้เบิ่งในด้ามต่อ control ให้เบิ่งในว่าซั่นว่านะครับเอาจัดให้นะครับผม ตัวนี้มัน จักเส้นเนาะ ประมาณครับบ่บ่อันนั้นบ่ยี่สิบกับยี่สิบห้านี่แหละผมก็จำบ่ได้คือกัน ประมาณ แนววัดก็บ่อยู่นี่ <laughs> เอารถกับห้องก็มาแต่ไทยครับพี่น้องเบิ่งโอ้ยมนโอกโลกครับ เอา ก็ ก่อนอื่นก็ ถ้าผู้ใดสิอันนั้นใส่นะครับ สั่งมาซะก่อนพี่น้องสั่งหัวเกียร์มาซะก่อน เจ้ามักแบบใดเจ้าก็สั่งแบบนั้นล่ะ แล้วก็ เนี่ยมันนานออก แล้ว ตัวนี้ต้องได้เชื่อมเด้อครับเด้อบอกก่อนเดี๋ยว บางคนก็สิว่ามัน ซุบใส่ได้โลดนะครับ เพราะว่า ถ้าเราถอด ตัวหัวดำๆตัวตัวเก่าเราออกมันก็สิเป็นเหล็กกระโดขึ้นมาโลดครับมันบ่มีเกลียว ก็ได้เชื่อมครับ เชื่อมน็อตใส่ ก่อนอื่นนะครับพี่น้องสั่งมาเลย พี่น้องก็เอาไป เทียบเกลียวครับ ว่า หัวเกียร์ของพี่น้องมันเป็นเกลียวแบบใดนะครับ ถ้า อีหลีแล้วมันสิประมาณเกลียวเบอร์สิบสี่ครับเบอร์สิบสี่ละเอียด หรือว่าน็อตน็อตน็อตเบอร์สิบสี่น็อตขาวเด้อครับเด้อนะครับบ่น็อตกิโล บาดนี้มันก็สิมีอันนี้มาให้ หรือโอ้โอ้ไปไสล่ะ ตัวแปลงเกลียวมันนี่ครับมันก็แถมมามันแถมมาสองไส้เบอร์สิบสองกับเบอร์สิบสี่ ตัวนี้อาจสิเชื่อมเบอร์สิบสองก็ได้แต่ว่ามันน้อยผมก็เลยเอาเบอร์สิบสี่มันสิใหญ่แน่นะครับ ถ้าแม่นสมมุติว่า เฮา พี่น้องซื้อมามันอาจสิเป็นเกลียวที่มันใส่กันได้เลยเฮาก็เอาไปเทียบแล้วก็ไปซื้อเอาน็อตมาเชื่อมครับ อย่าฟ้าวไปเชื่อมก่อนซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็ ซื้อหัวเกียร์มาซะก่อนนะครับแล้วก็เอาไปเทียบ กับน็อต ว่ามันขันได้เลยบ่หรือว่ามันต้องเอาตัวแปลงเกลียว มาต่อ ตัวนี้มันเป็นเกลียวละเอียดยิบเลยครับนี่นี่เขาก็เลยต้องแปลงเกลียวให้ เกลียว เบอร์น็อตธรรมดาเฮามันก็ละเอียดอยู่แต่ว่า ตัวน็อตอยู่ ด้ามต่อมันละเอียดอีหลีครับ เกลียวทียิบเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับก็ต่อ ตัวนี้ก็ซื้อมาจักบาท จื่อบ่ได้ร้อยสองร้อยนี่นะครับ กะ คือจั่งว่า ถนัดมือกว่าเก่าครับ มันโยกง่าย มันสูงมันก็แฮ่งแฮ่งเบาครับ สูงแล้วก็มัน มันก็เฮ็ดให้มัน แรงแรงดึงแรงโยกของเรามันก็ มีหลายขึ้นนะครับไผ control ฝืดๆมันก็สิม่อนขึ้นกว่าเก่าอยู่ดอก เอาก็ต้องเชื่อมเด้อครับเด้อนี่ครับตัวนี้ผมก็ บ่ได้เชื่อมคารถครับตู้เชื่อมผมมันบ่อยู่นี่นะครับมันอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งก็ได้ถอดครับ มันถอดยากพี่น้องแนะนำก็คือเชื่อมคารถอย่าไปถอดมันถอดมันเสียเวลาครับมันถอดหลายอย่างเชื่อมคารถเราก็แต้มรถ อันนี้ผม บ่อยากเอารถออกไปนะครับผมก็เลย ถอด ถอด ขา control ไปเชื่อมก็ส่ำขาช้างเอางาพี่น้องถอดเบิดเนาะใต้ บงใต้เบาะเทื่อสิถอดได้ ถอดยากอยู่เดะครับมันบ่แม่นถอดง่ายๆ มันก็บ่แม่นว่ามันยากอีหลีนะแต่ว่ามันใช้เวลาโดนนะพี่น้องการถอด ก็ใช้ดีใช้ดีกว่าเก่าครับแล้วก็ วิธีการ control มันก็ ช่วงมันมันก็ยาวกว่าเก่าก็คือว่าจากเราโยกไปทางหน้าหน่อยหน่อยเราก็ต้องโยกยาวกว่าเก่า โยกหลังก็โยกยาวกว่าเก่าเพียงแค่ว่า เราโยก มัน control มันสิกลายเป็น control สินิ่งกว่าเก่าก็คือว่า เราเคยโยกค่อยค่อยบัดเรามาโยกด้ามยาวโยกค่อยค่อยแล้ว control ใบมีดมันสิค่อยลงนะครับ ปกติเราโยกเราอยากให้ใบมีดค่อยลง ถ้าด้ามสั้นสั้นเราต้องค่อยอีหลีครับตัวนี้เราไปปกตินี่มันก็ค่อยแหละเพราะว่า ระยะความยาวมันเนาะ จากสั้นสั้นส่ำนี้เราโยกเท่านี้มันมาน้อยเดียว ถ้าเราต่อนี่ขึ้นมาเราโยกมาไกลเติบเดะครับมันจั่งมาส่ำตัวนี้ ส่ำ ขับรถทางอ้อมกับ ทางตรงทางลัดกับทางตรงนั่นล่ะพี่น้อง โอ๊ยเว้าแนวใดล่ะทางลัดกับทางอ้อมว่าซั้นตั่ว นะครับ ทางอ้อมมันก็สิส่ำต่อนี่ขึ้นนี่ล่ะ มันอ้อมอยู่มันใช้เวลาโดนแต่ว่า มันก็ เฮ็ดให้การ control ใบมีดเรามันง่าย ก็ แต้มอย่างเดียวครับพี่น้องเพราะว่ามัน มันสุบเอาโลดพี่น้องถอดบักดำดำมันขึ้นมันก็สิสุบเอาโลดนะครับมันบ่มีเกลียวมีเกลียวมาให้เดะ ก็ผู้ใดบ่มักบักคิดตันใหญ่ใหญ่แนวนั้นก็ไปซื้อพวกไดสีพวกน้อยน้อยใส่ก็ได้คือกันครับ แต่ผมผัดมักใหญ่ใหญ่แนว แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าแม่นไอ้มันสิ control มันสิดิ้นอยู่จั่งซี้ครับต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเดี๋ยวมันหนัก <laughs> แต่ว่ามันพอดีมือกันเลยครับนี่กำเต็มมือเลยนะครับ ถ้าเป็นบักไดสีมันก็น้อยน้อยครับมันก็ บ่ส่วงนะพี่น้องมัน จั่งใดล่ะ คือมันบ่ได้เคยจับเบิ่งบ่จักแต่ว่าไปจับของหมู่คือจั่งมันน้อยนะครับ เต็มๆมือเนี่ยนี่คือจั่งเออพอพอเบิ่งอยู่เด้อครับเด้อก็ยังด้ามคอนโทรลใบมีดโอ้คอนโทรลหาง ว่าสิต่อจักสิต่อไปทรงใดพี่น้องแต่ว่าบ่ต่อมันก็พอดีอยู่แต่ว่าอยากต่อให้มันงามซื่อๆนะเฮ็ดเท่ๆซื่อแต่ว่าพวกหัวเกียร์หัวเกือผมก็ยังบ่ซื้อมาใส่ครับมันบ่มีเงินล่ะ <laughs> ขาดทุนทรัพย์เล็งดีๆก็แต้มใส่รถครับพี่น้อง ผู้ใดมักแหวกข้างนอกก็แหวกข้างนอกให้คนถามจั่งซี้ก็ได้ตั่วนี่นี่แหวกเป็นแซงออกแน่นสิเป็นอิหยังผู้ใดหมู่ถาม ผู้ใดมักงุ่มไปทางในก็งุ่มไปทางในผู้ใดมักงุ่มหลบหลังก็งุ่มหลบหลังยามไปจอดพอได้ให้หมู่ถามเป็นหยังคือเชื่อมบ่ตรงพอให้เขาถามแหน่ก็แนะนำครับ สั่งมาซะก่อนสิสั่งแบบของผมก็ได้สั่งแบบของผมก็เอ้าอยู่ในกล่องคือเป็นสีหนึ่งบัดตัวจริงคือเป็นสีหนึ่งเอ้าเบิ่งออกข้างนี้เบิ่งก่อนนะในกล่องเป็นสีฟ้าครับแต่อีหลีมันบนสีฟ้าเด้ครับเป็นสีเขียว สีเขาเอิ้นเขียวอิหยังเนี่ยเขียวมิ้นครับ สีเขียวมิ้นนี่นี่สีแบบอันนี้นะพี่น้องนี่จางกว่านี้น้อยหนึ่งอยู่ดอกอันนี้มันสีฟ้าฟ้าอิหยังบุก็คือสีคือสีเขียวมิ้นแหละครับตัวนี้นี่เห็นบ่มันสีคือกันแต่ว่าอีหลีมันสีมันสีออกเขียวกว่านี้น้อยหนึ่งนะครับก็มันมาใส่กล่องมันไปยังบ่ยังเป็นแนว <laughs> เอางามอยู่แนวนี้ก็งามอยู่เด้มีหลายแบบครับหัวมนหัวเหลี่ยมหัวเพชรหัวบ่เพชรยาวจดโหลดคืออันนั้นก็มีพี่น้องคือหยังล่ะอันนั้นล่ะด้ามมีดตอกยาวๆจดโหลดเป๊ะๆก็มีหลายแบบครับทั้งในมีเป็นดาวเป็นเดวเป็นจุดเป็นด่างก็มีโอ้ยงามหลายอย่างหลายแนวครับซื้อมาเปลี่ยนขันใส่เรื่อยก็ได้ตัวแนวเงินบ่อึดเนาะพวกพี่น้องว่าซั่นดอกซ่าผมก็อันเดียวนี่ล่ะมันเบิดเท่านี้เอ้าคือบ่ครับตัวที่เนี่ยอุ้ย <laughs> เอาเอาต่ำๆซะนี่เอามันก็สิบ่คืออยู่บ่เหรอโอ้แม่นละเหลียวบาดเอาเอาขึ้นเบิ่งปั๊บเอาห่วยคือเด้พี่น้องเอ้ย เอาบ่มันสิได้สั่งมาใส่อีกซะบ่เอาสั้นกว่านี้จักหน่อย นี่ โอ้ เอาเลยเว้ยบาดนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็สิได้เชื่อมคือกันแหล้วครับ ตัวนี้ก็สิเชื่อม เกลียว ใส่คือกันแหล้วคันสั่งก็มาใส่ก็ได้ โอ้แต่ว่ามันเท่เดะพี่น้อง ผู้ใดมักนะนี่โอ้ย เอา คือคือคือแนวทางพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ด คือสิใส่นี่ ห่วยบ่ได้เด้เนาะ ทางหำเด้เนาะยามขับไถนาอุ้ยอย่าไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อใส่ก็ใส่กินๆส่ำนี้ซะ คือสิใส่ เกียร์เปลี่ยนทิศทางบ่ครับยาวๆจนลวดออกไปอยู่ สูงส่วงโลด เอ้าขันไปคือเก่าก่อนพี่น้องมันสิตกแตก มันเป็นอิหยังล่ะเนี่ย เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งสิเป็นตาแตกง่าย เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งเป็นตาแข็งแรง เป็นหนักๆ เอาไว้จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวบนรถไถซิ่งนำแน่กันแล้วกันนะครับ ผู้ใด อยาก ฮู้อิหยังก็คอมเมนต์ไว้ครับพี่น้องอุ้ยหลายคอมเมนต์ครับผม ผมไปกดอันนั้นกดหัวใจบาดนี้ มันหายไปนะพี่น้องมันแจ้งเตือนมันมันก็เลิกลงไปเรื่อยก็บ่ได้ตอบบางอันก็บ่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ หลายๆอันเพิ่นคอมเมนต์ไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นก็ยังบ่ทันมีเวลาเลยนี่ครับโอ้ยเวียกหลาย เอาจังจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวรถไถซิ่งคือเก่านะครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่และน้องไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับสวัสดีครับผม